ก็ให้มานาฝึกเนาะ
วันนี้จะมาฟังหวังว่า
ชีวิตต้องสู้
รอบนี้จะได้ฟังจบนะคะ
คือผู้ไม่แพ้ ไม่เคยคิดจะอ่อนแอ ไม่ยอมแพ้ไป ง่ายๆขยันอดทน เป็นคนต้องทนทำใจ ชีวิตสู้ไปให้ได้ หากก้าวไป แม้เจอปัญหา ชีวิตต้องสู้อยู่อย่างมานา ไม่ยอมแม้เจอปัญหา ศรัทธามันคงไม่นาย จะทำความดี ที่พ่อสั่งสอนสั่งเอาไว้ วันนี้หากไม่ถอดใจ สักวันคงถึงฝั่งฝัน จะสู้บ่ยาน มานาเผชิญปัญหา ไม่มีคำว่าอ่อนล้า สัญญาจะสู้ไม่ถอย ชีวิตของคน ดิ้นรนสุดลมหายใจ หากแม้ร่างกายเสื่อมไป แต่ใจยิ้มสู้เสมอ ชีวิตต้องสู้คือผู้มีชัย ขอบคุณทุกกำลังใจ มาลัยที่มอบให้มา ไม่ลืมพระคุณ FC ที่ท่านเมตตา วันนี้คนชื่อมานา สัญญาจะสู้ไม่ถอย จะสู้บ่ยาน มานาเผชิญปัญหา ไม่มีคำว่าอ่อนล้า สัญญาจะสู้ไม่ถอย ชีวิตของคน ดิ้นรนสุดลมหายใจ หากแม้ร่างกายเสื่อมไป แต่ใจยิ้มสู้เสมอ ชีวิตต้องสู้คือผู้มีชัย ขอบคุณทุกกำลังใจ มาลัยที่มอบให้มา
สุดยอดเลยนะคะ
ไม่ลืมพระคุณ FC ที่ท่านเมตตา วันนี้คนชื่อมานา สัญญาจะสู้ไม่ถอย
พอได้อยู่เนาะ
ประมาณเนี่ย
ประมาณนี้
ได้ไหม
ได้ครับอาจารย์
โอ้เพราะมากเลยนะคะ เนี่ยป้าเปียกฟังยืนฟังดูเกือบลืมหายใจเลยลุ้นคุณลุงจะร้องจบไหมจบแล้วนะคะ เป็นเพลงที่
ลองเรา
เพราะซึ้งมากเลยนะคะ
ยังไม่ใส่ดนตรีเราร้องไปด้วยกัน
ครับผม
ชีวิต ชีวิตต้องสู้คือผู้ไม่แพ้ ไม่เคยคิดจะอ่อนแอ ไม่ยอมแพ้ไปง่ายๆขยันอดทน เป็นคนต้องทนทำใจ ชีวิตสู้ไปให้ได้ ก้าวไปแม้เจอปัญหา ชีวิตต้องสู้อยู่อย่างมานา ไม่ยอมแม้เจอปัญหา ศรัทธามันคงไม่นาย จะทำความดี ที่พ่อสั่งสอนเอาไว้ วันนี้หากไม่ทอดใจ สักวันคงถึงฝั่งฝัน จะสู้บ่ยาน มานาเผชิญปัญหา ไม่มีคำว่าอ่อนล้า สัญญาจะสู้ไม่ถอย ชีวิตของคน ดิ้นรนสุดลมหายใจ หากแม้ร่างกายเสื่อมไป แต่ใจยิ้มสู้เสมอ ชีวิตต้องสู้คือผู้มีชัย ขอบคุณทุกกำลังใจ มาลัยที่มอบให้มา ไม่ลืมพระคุณ FC ที่ท่านเมตตา วันนี้คนชื่อมานา สัญญาจะสู้ไม่ถอย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะ สุดยอดเลย
เกือบได้แล้ว
มานาก็เสียงดีเหมือนกันนะเนี่ย
คีย์นี้ได้เลย ร้องบ่อยๆมันก็จะได้
จะสู้บ่ยาน
จะสู้บ่ยาน
มานาเผชิญ
ปัญหา ไม่มีคำว่าอ่อนล้า สัญญาจะสู้ไม่ถอย ชีวิตของคน ดิ้นรนสุดลมหายใจ หากแม้ร่างกายเสื่อมไป แต่ใจยิ้มสู้เสมอ ชีวิตต้องสู้คือผู้มีชัย
ขอบคุณ
ทุกกำลังใจ มาไรที่มอบให้มา ไม่ลืมพระคุณ FC ที่ท่านเมตตา วันนี้คนชื่อมานา สัญญาจะสู้ไม่ถอย ตัวนี้วันนี้คนชื่อมานา
วันนี้คนชื่อมานา สัญญาจะสู้ไม่ถอย
เนี่ยตัวนี้นะ วันนี้
วันนี้
คนชื่อแต่ไม่ยาวมากวันนี้คนชื่อมานา
วันนี้คนชื่อมานา
วันนี้คนชื่อมานา
สัญญาจะสู้ไม่ถอย ว้าว
คอจะหน่อย
เป็นกำลังใจให้คุณมานาสตอรี่นะคะ คุณลุงด้วยที่แต่งเพลงให้มานาสำหรับคลิปนี้สั้นๆป้าก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ